สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอดบี้จะมาเปิดกล่องน้อง Harmonia Bloom กันนะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าน้องรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะแทแดงเรามาดูกันนะคะ นี่น้องเป็นแบบนี้เลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Limited นะคะ นี่ จะเป็นรุ่น Limited น้อง Sunrise นะคะ Harmonia Bloom Blooming Door นะคะ จากบริษัท Good Smile Company นะคะ บริษัทนี้รับช่วงต่อจากทาการะเพื่อผลิตน้องบลายรุ่นใหม่นะคะ รอติดตามกันเนาะ มาเรามาดูกันนะคะว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้น้อง Harmonia กำลัง bloom มากนะ bloom จริงๆ bloom สมชื่อนะคะกำลังฮิตติดชาร์ต <laughs> เหมือนเพลงเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวดูก่อน ขออนุญาต นี่ ก็เปิดยังไงอะไม่อยากเปิดให้มันกล่องเสีย กลัวกล่องพัง โอ้ยอ๋อ ได้ละนะคะ เรามาดูกันแทแดมนะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็มีอะไรให้บ้าง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แบบไม่ได้เมคอัพมาให้นะคะ เพราะว่าจะเอามา fix up เองเนาะ ก็มาดู จะมีเสียงรอบข้างรถวิ่งไปวิ่งมาหน่อยนะคะ <laughs> ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จะมีเท้าให้ด้วย มีข้อต่อเป็นอะไหล่มาให้นะคะ มี stand ว้าวหุ่นตัวน้อยหนึ่งอะประมาณนี้เอง คอน้องยาวมาก เหมือนเอเลี่ยนน้อยมองอย่างนี้ไม่ได้แต่งหน้าคือเหมือนเอเลี่ยนอะแต่แต่งออกมาแล้วสวยมาก หัวก็จะเปิดแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เป็นรุ่น limited เลยนะ ดูตา รุ่นนี้ที่ซื้อมานี้จะไม่มีตาแถมมาให้เนาะ เราไม่ได้ full option เนาะ เป็นแบบว่า limited แต่เราจะเอามาแต่งเองคือ eye chip ต้องซื้อเองนะคะ ใส่ประมาณ 16 นะ ไซส์ 16 นะคะ มันก็จะมีน้องแบบนี้ เอาวางก่อนอะ ก็จะมี อันนี้คือ stand ใส่ยังไงอะ แบบนี้ปะ แบบนี้ไหม แล้วอันนี้ <laughs> งง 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 แบบนี้เหรอ แล้วอันนี้ใส่ไง <laughs> ใส่ไม่เป็นค่ะ <laughs> ใส่ไม่เป็น เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาใส่แบบไหน ค่อยดูทีหลังเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ให้ดู ก็ตั้งได้นะอันเนี้ย โอ้ ยืนประมาณนี้ค่ะ น้องก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวช่วยอื่นนะคะ ไม่น่าจะใช่ส่วนของสแตนแล้วนะคะ น่าจะเป็นตัวช่วยในการ เห็นป๊าป๊าบอกว่าน่าจะเป็นตัวช่วยในการใส่ eye chip นะคะ อันนี้เป็นเท้า โอ้ยน้อยนึงอะ รองเท้าไซส์ไหนเนี่ยตาย ปัญหานะคะเพื่อนๆ คือรองเท้าหาใส่ไม่ได้นี่แหละ โอ้ยน้อยเกินอะ เล็กมาก ใส่ของโอบิสึยังว่าเล็กเลย ต้องใส่พิโกนิโมอะ ไซส์อะนะคะ รองเท้า เล็กมากเลย แล้วก็อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นอะไรตรงคอ ช่วงคอนะคะ จอยตรงคอ เนาะ ก็มีอะไรมาให้อีก เป็นอันนี้ เขาบอกว่ามีแพทเทิร์นมาให้ด้วยนะคะ มาดูกัน โอ้ มีแพทเทิร์นชุดมาให้ด้วยค่ะ ชุดไหนล่ะเนี่ย Special Dolly Bird Special Edition เป็นชุดตามนี้เลยนะคะ จะมี2ชุดนี้ มีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบนี้น่ารักอะ มีวิธีทำให้ แบบนี้นะคะ ก็จะมีแพทเทิร์นให้แบบนี้ มีดี เลิศดีงาม โอ้ อันนี้เขาก็จะมีวิธีบอกอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวค่อยดูตาม ใช่ใช่ อันเนี้ย เป็นตัว ใส่ eye chip จริงๆด้วย เนาะ มีแพทเทิร์น ของน้อง แล้วก็ วิธีการทำชุดต่างๆ โอ้ยดีงาม ชุดสวยด้วยนะคะ อุ้ยเลิศอ่ะดีงาม ถ้าใครอยากได้นะคะ สั่งซื้อทางเว็บไซต์เขาได้เลยนะ น่ารักมากจริงๆ ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะคะ น้อง Harmonia เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอคอยติดตามผลงานนะคะว่า Fix Up ออกมาแล้วอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ ออกมาสวยแค่ไหนเนาะ ตัวนี้เอาซื้อมาเล่นส่วนตัวนะคะ ป้าซื้อมาเล่นส่วนตัวไม่ใช่ของแอดมี่นะ <laughs> เศร้ามากชีวิตไม่ได้ของตัวเองนะ อันนี้ของที่รักของป๊าป๊าเนี่ยแล้วก็มีตัว เฉพาะ อันนี้คือหัวอย่างเดียว อันนี้คือเอามาทำเพื่อลงประมูลนะคะ เฉพาะหัว แต่งหัวอย่างเดียว body ไปหาเองเด้อ body ประมาณ 10,000 นะคะ ปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ หัวน้องอย่างเดียว มีหัวอย่างเดียว 5,000 เยนค่ะ ประมาณนี้ คนละสีนะเนี่ย อันนี้ออกสีออกชมพู ขาวชมพู อันนี้ออกเหลือง ชอบสีนี้มากกว่า ชอบสีนี้มากกว่า เนาะ โอเคค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะ ลองไปหาดูในเว็บไซต์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้ว เราจะไปลองทำชุดดูก่อนเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ